ค่ะ วันนี้พามาชมจุดชมวิวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองค่ะ มุกดาหาร สวรรณเขตนะคะ นี่บรรยากาศรอบนอกค่ะ ฝั่งนู้นลาวค่ะ ถ้าเป็นกลางคืนคงจะสวยค่ะ เพราะว่าเขาทำโคมไฟอย่างเงี้ยสวยมากเลย เหมือนเป็นจุดชมวิวนั่งเล่นพักผ่อน นี่ค่ะสะพาน ข้าม ภาพแห่งที่สองค่ะ จากฝั่งไทยฝั่งนี้ ข้ามไปสวรรณเขต ประเทศลาวค่ะ เย็นมากเลยค่ะ บรรยากาศ ก็แวะพามาชมบรรยากาศแค่นี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงกลางวันเกือบจะเที่ยงแล้วอะค่ะ